เวที Missus Thailand World Nonthaburi สองพันยี่สิบห้า ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสง่างามภายใต้แนวคิด Hand of a New Shape ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองความงามและศักยภาพของผู้หญิงไทย ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความสวยภายนอก แต่ยังรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ความเป็นผู้นำ และการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสังคม รอบตัดสินที่เต็มไปด้วยความสง่างาม เหล่านางงามทุกคนได้เผยความงามและความมั่นใจผ่านการเดินในแบบชุดราตรีและชุดประจำชาติ โดยผู้ที่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ จะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนนทบุรี ไปสู่เวทีระดับประเทศอย่างเต็มภาคภูมิ และผู้ที่ได้ครองตำแหน่ง Missus Thailand World Nonthaburi สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ เอ็ม อาร์ เอส ศูนย์เก้า คุณชันชิรันตั้งสุทธิธรรม หรือคุณพอส
รู้สึก ดีค่ะ แล้วก็รู้สึก เอ่อเหมือนประสบความสำเร็จในการเป็นคุณแม่ที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ค่ะ รู้สึกเกินความเป็นจริงไปมากค่ะ คือเหมือนกับประมาณว่าไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตเนี้ยจะได้มายืนตรงนี้แล้วก็ทำหน้าที่แทน ผู้หญิงอีกหลายคนที่อยากจะมีโอกาสมาตรงนี้เช่นกันค่ะ
ก็บอกเลยว่ารู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็โอ้โหทุกคนทำได้เต็มที่มากๆนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห หนักใจกรรมการจริงๆ แต่ก็เชื่อว่าตำแหน่งที่น้องได้รับไปนะคะ แล้วก็การตอบคำถามที่ถ้าเกิดได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนนทบุรี สิ่งที่น้องจะทำให้จังหวัดนนทบุรีและ Missus Thailand World นะคะ น้องก็จะสานต่อในคำตอบ วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ
ใช่
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็จริงๆเราเตรียมไว้แล้วนะคะ ในการ grooming ไม่ว่าเวลาออกงานนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจซอฟต์พาวเวอร์นะคะ แล้วก็เตรียมตัวส่งน้องไปคว้ามงประเทศนะคะ
เป็นจังหวัดแรกแล้วก็นำร่องเลยนะคะ
ค่ะ
ในเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่า Missus Thailand World เนี่ยค่ะ on tour เดินสายเต็มๆหนึ่งเดือนนี้เพื่อหาทั้งหมด สามสิบ จังหวัดค่ะ อันนี้ต้องเป็นแบบว่าเป็นมงแรกนะคะของอ่า Missus Thailand World จังหวัดนะคะนนทบุรีก็วันนี้เนี่ยพอเข้ามาดูแล้วก็ ตื่นเต้นไม่แพ้กับกองใหญ่เวทีแม่เลย แล้วก็ทางนนทบุรีเนี่ยทั้งคณะกรรมการแล้วก็น้องแนนนะคะ พี ดี แล้วก็ตัวนางงามเองเนี่ยก็คือเขาเฟ้นและคัดเลือกคนที่เป็นตัวแทนให้กับชาวนนทบุรีได้จริงๆนะคะใช่ค่ะเป็นปีแรกของเราที่ทำในแบบของจังหวัด แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งเรา มีการตอบรับจากหลายจังหวัดทั่วประเทศนะคะ แล้วเรารับเพียงแค่สามสิบจังหวัดเท่านั้นค่ะ อย่างรวดเร็ว
ค่ะ ยังไงต่อไหมคะ
จังหวัดต่อไปนะคะจะเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นนครนายก แล้วก็ชลบุรีที่เขาเรียงมาแบบติดๆเลยค่ะ แล้วก็ตราดแล้วก็
ค่ะ
เรียงมาแล้วค่ะนะเรียงมาแล้วแล้วแล้วก็คิดว่าวันนี้นนทบุรีโชว์ผลงานได้ดีมาก
อืม
จะทำให้หลาย ๆ จังหวัดสะดุ้งอยู่นะ
อ
บอสเองก็รู้สึกว่าสะดุ้งอยู่นะ
ื ม
ตื่น
ค่ะ
ตื่นตาตื่นใจเช่นกันค่ะมีค่ะเราก็อยากให้
จริงๆค่ะ
พี ดี ของเราเนี่ยค่ะ ดูแลในเรื่องภาพองค์รวมของจังหวัดของตนเอง
อืม
ในเมื่อเราอ่ะเป็นตัวแทนในจังหวัดของแต่ละจังหวัดทั่วประเทศแล้ว อยากให้ใน พี ดี เนี่ยค่ะมีภาพของการจัดงาน แล้วก็มีภาพของการส่งเสริมธุรกิจชุมชน ต่างๆนะคะนอกเหนือจากแค่ความสวยงามเท่านั้น
อืม
แล้วก็อยากเห็น พี ดี คนไหนเนี่ยจะ ดันซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ช่วยจังหวัดเขา โดยการใช้ Missus Thailand World เนี่ยค่ะเป็นโครงการนำร่องได้ จัดเต็มมากไม่ยอมกันเลยนะคะในจังหวัดนี้ก็ไม่ยอมกันเลย
ค่ะ อืม
ก็จะเข้าร่วมกิจกรรมของกองประกวดให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการไปทำจิตอาสาหรือว่าเป็นงานการกุศลต่างๆค่ะ เพื่อเป็นกระบอกเสียงของนนทบุรี แล้วก็ทำให้นนทบุรีเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะก็
อืม
present จุดเด่นแล้วก็จุดดีของจังหวัดนนทบุรีนะคะคือเหมือนกับเป็นการโปรโมทไปไกลๆว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม
เพื่อให้นนทบุรีเนี่ยมีความสำเร็จแล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
อืม
ก็เตรียมความมั่นใจไว้ก่อนนะคะแล้วก็คิดว่าต้องการทำให้เต็มที่ที่สุดในสิ่งที่เราทำได้ค่ะ
ค่ะ
ก็คาดหวังไว้ว่าเราจะต้องทำให้ดีค่ะใน part ของตัวเอง แล้วซึ่งคู่แข่งจะเป็นยังไงก็คือทำความตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็จะไม่มานั่งเสียใจภายหลังค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้มีความกล้าทำให้โบเช่นะคะ มีความกล้าที่จะมายืนตรงนี้ แล้วก็ support กำลังใจไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดอะค่ะ คือแบบขอบคุณจริงๆที่ ทำให้มีความกล้าที่จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืมค่ะ